อ่าก็ถือว่าโอเคแล้วเห็นอะไรบ้างคะข้างบนที่คาบเกี่ยว
ค่ะ พอ พอพอข้างข้างบนคือพอตอนที่อาจารย์พูดอะนะคะ ก็เลยคือแบบว่าลืมตาขึ้นมาพักนึงก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนกับออกมาใหม่อะค่ะเสร็จแล้วเนี่ยคือตอนนั้นเนี่ยคือจะตามคนเหมือนตามไม่ทันนะคะก็เลยเรียกอาจารย์ว่าอาจารย์ช่วยรอหน่อยอะไรเงี้ยค่ะแล้วมันกลายเป็นเหมือนกับเป็นโพรงอะค่ะแล้วก็ตรงปากโพรงสีขาวแล้วก็ทะลุออกไป
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วเหมือนกับ
ค่ะ
เป็นเหมือนกับยอดเขานะคะเห็น
ค่ะ
ยอดเขาสีเขียวๆสีขาวๆอะไรเงี้ยค่ะประมาณอย่างเงี้ยแล้วอาจารย์ก็เรียกว่ามาส่งแล้วนะอะไรเงี้ยค่ะยังไม่ทันได้เห็นอย่างอื่น
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เขาเรียกว่าจิตตกหล่นไปไม่ทันไม่เป็นไรแต่ก็เข้าตามไปได้ไอ้ที่เป็นโพรงก็คือทะลุมิติเวลาเข้าไปเร็วค่ะเพราะถ้าเรียกอาจารย์ก็ดึงเข้าไปไปได้อยู่แต่ที่เราไปเห็นก็คือเห็นภูเขากับอันเนี้ยถือว่าใช้ได้เพราะภูเขาหยกสีเขียวกับสีขาวก็สามารถกลับไปฝึกย้อนได้นะกำหนดย้อนในวันเนี้ย
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็คือนึกถึงภาพที่เคยเห็นแล้วก็กำหนดโดดเข้าไปได้เลยค่ะตั้งจิตแล้วก็เข้าไปได้เลย
ค่ะ
ถ้าใครยังเข้าไม่เป็นก็ให้ทรงอารมณ์เดิมก่อนสักหน่อยแล้วก็ เข้าฌานสักหน่อยแล้วก็กำหนดทรงอารมณ์เดิมว่าเออเราเคยเห็นภาพตรงนี้ก็กำหนดจิตเข้าไปเลยก็จะต่อเข้าไปได้เลยค่ะอ่าก็ยกตัวอย่างเหมือนหลวงปู่มั่นค่ะหลวงปู่มั่น ที่อาจารย์เคยได้อ่าน ค่ะอาจารย์เลยว่าเอ๊ะฝึกจิตของเรามัน มันต่อยอดเหมือนเขาไหมอาจารย์ก็ศึกษาว่าโอ้มีองค์ไหนคล้ายเราบ้างที่เราฝึกคืออาจารย์ต่อยอดไปวันเนี้ย แล้วก็อยากไปอีกอาจารย์ก็เข้าไปอีกแล้วก็ไปต่อไปต่อเอ้มันเข้าได้ง่ายๆก็เลยว่ามีองค์ไหนเขาเป็นแบบไหนบ้างก็เลยเข้าไปศึกษาก็ไปเจอคำตอบที่อ่าหลวงปู่มั่นที่มีบันทึกไว้ คือวันนี้ท่านอ่าถอดจิตแล้วก็ไปที่สะพานแห่งนี้เดินเข้าไปในสะพาน อ่าแล้วท่านเดินไปแล้วท่านก็อยากจะออกแล้วตอนนี้ท่านก็ออกที่ปลายสะพานก็ออกมาจากปลายสะพานแล้วอีกสามวันถัดไปอ่าท่านนึกออกท่านก็จะไปที่ปลายสะพานตรงนี้ใหม่ท่านก็กำหนดจิตไปที่ปลายสะพานที่ออกแล้วท่านก็ต่อยอดไปอีกอันนี้ก็คือเหมือนการเราฝึกย้อนได้ค่ะฝึกย้อนแล้วก็จะย้อนอดีตได้แล้วก็ไปหมายถึงไปอนาคตได้อีกคือมันสามารถย้อนได้เป็นอดีตอันใกล้แล้วก็อันไกลอันไกลเข้าไปหรือจะไปต่อในอนาคตมันก็จะได้เป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นญาณเกิดขึ้นเป็นญาณที่เราจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติคือเขาเรียกว่าบุพเพนิวาสานุสติญาณคือระลึกชาติการเกิดการเป็นการตายได้โดยอัตโนมัติคือย้อนอดีตได้ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดใครฝึกบ่อยๆมันจะได้โดยอัตโนมัตินะคะมันเป็นอะไรที่ง่ายมากแต่ว่าก็ต้องเมื่อเราฝึกได้แล้วก็ต้องไปฝึกเรื่องศีลให้มันชัด เรื่องอ่าพระกรรมฐานให้ครบสี่สิบกองแต่ว่าบางท่านก็ฝึกแค่กองใดกองหนึ่งก็ได้แต่ถ้าจะฝึกบรรลุอยากเน้นให้สี่สิบกองนะคะพยายามฝึกให้ครบค่อยๆฝึกค่ะเพราะว่าการฝึกฌานจะเป็นตัวที่ทำให้พระกรรมฐานแน่นเราจะต้องฝึกดูลมหายใจเข้าออกจนเป็นฌานถ้าได้ฌานแล้ว ก็ต้องต่อยอดไปฝึกพระกรรมฐานเพราะพระกรรมฐานสี่สิบกองในข้อสุดท้ายจะมีอรูปฌานสี่นะเพราะว่าเมื่อได้ฌานสี่แล้วเราจะต้องไปฝึกอรูปฌานสี่ต่อให้ได้ครบแปด อ่ารูปฌานสี่ เกิดแล้วก็อรูปฌานสี่เกิดแล้วบวกกันจะเป็นสมาบัติแปดเราก็จะสามารถเข้าสมาบัติแปดได้แต่ถ้าใครไม่ชำนาญ อ่าสมมติเราเข้าสมาบัติหนึ่งได้ก็คือปฐมฌานหรือฌานที่หนึ่งเราก็สามารถเข้าสมาบัติหนึ่งเลยก็ได้ แต่ถ้าใครฝึกได้ครบทั้งสมาบัติแปดก็คือเราสามารถเข้าสมาบัติแปดไปได้เลย ก็คือฝึกได้ครบทั้งแปดตัวเลย เข้าแปดตัวเข้าไปเลยในเวลาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บในเวลาเดียวกันเลย ก็ก็เหมือนกัน ตัวนี้ก็สามารถย้อนย้อนกลับเข้าไปได้ แล้วก็สามารถทำได้ เมื่อได้เมื่อได้อะเขาเรียกว่าฝึกได้รูปฌานก็คือรูปฌานสี่แล้ว เราได้ฌานที่สี่เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ตอนตอนนี้แหละที่เราจำเป็นที่เราจะต้องไปฝึกพระกรรมฐานให้มาก เพราะว่ามันจะมีฤทธิ์เร็วถ้าถ้าเรานำไปฝึกกสิณฝึกอ่าเขาเรียกว่าอสุภะแล้วก็ฝึกอนุสติสิบไปฝึกในส่วนต่างๆอ่าอาหาเรปฏิกูลสัญญาถ้าเราฝึกได้มันก็จะดี แล้วก็
ค่ะ
อ่าจตุธาตุมาตรฐานประมาณเนี้ยถ้าเราฝึกได้มันก็จะไปได้เร็วค่ะ มันมันก็มีมีอยู่หลายอย่างก็คือพวกอ่าที่เกี่ยวกับ
มัน
เรื่องในส่วนต่างๆที่มันเกี่ยวกับอ่า กับพระกรรมฐานสี่สิบกอง โดยเฉพาะตัวสุดท้ายนี่สำคัญมาก ก็คืออรูปฌานสี่มันจำเป็นจะต้องฝึกให้ได้นะคะค่ะ เรื่องเรื่องระบบจิต
มันมันเป็นอย่างนี้ค่ะอาจารย์คือแบบว่าก่อนอาการที่
ค่ะ ค่ะ
ที่จะปวดหัวที่จะมึนหัวเนี่ยนะคะ เรารู้สึกว่าเราไปได้เยอะกว่านี้อะนะคะเข้าเข้าลึกกว่านี้
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยพอมีอาการมึนหัวปุ๊บเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คือเหมือนกับว่าเราค้างอยู่ที่สามสามสามตลอดเลยอะค่ะ ประมาณเนี้ยค่ะอาจารย์
จริงจริงๆแล้ว
คือทำยังไงถึงจะ
จริง ๆ แล้วอาจารย์เห็นแสงที่หน้าผากแล้วนะ ถ้าเห็นแสงหน้าผากคือสามารถต่อยอดฌานสี่ออกไปได้เลย เพียงแต่เราไม่รู้เทคนิคเฉยๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าฌานฌานที่สามนี่คือจริง ๆ เราได้แล้วนะ คือไม่ได้ไม่ได้ค้างนะ เพียงแต่เราต่อยอดออกไปไม่เป็นเฉยๆ คือบางคน คือบางคนฌานที่สามนี้ก็คือมันจะเหลือแค่สุขกับเอกคตาที่เกิดขึ้น ก็จะเหลือดูแค่ลมหายใจเข้าออก ดูแค่เท่านี้แหละ แล้วตัวมันจะล็อกแข็ง หรือบางคนไม่ล็อกแข็งนะ อาจจะเป็นเหมือนตัวลอยอยู่นภาอากาศ จิตเราลอยอยู่ก็คือใช้ได้ บางคนก็เหมือนสัมผัสได้ว่าเออตัวเลือนหายจากศีรษะลงข้าง ลงเท้า เท้าเลือนหายไปจนถึงศีรษะ แล้วมองหาที่หน้าผาก ถ้าหน้าผากเป็นแสงสว่างเรากำหนดเห็น นั่นแหละ คือเราจะทะลุออกไปจากภวังค์ออกไปได้ เลยความเป็นภวังค์ออกไปในภพภูมิต่างๆได้ ก็คือ เมื่อเห็นตรงนี้ก็คือสามารถกำหนดถอดจิตออกไปก็จะเป็นฌานสี่โดยอัตโนมัติเลย เพราะว่าถ้าเราไปรอให้เกิดฌานสี่อยู่มันจะช้า เพราะบางคนอาจจะกลัวจะไม่มีลมหายใจเข้าออกมันช้า ถ้าเห็นแสงปั๊บอาจารย์แนะนำให้โดดออกไปเลยกำหนดจิตเดินออกไปหรือทะลุออกตัวออกไปก็จะเป็นฌานสี่เลยอัตโนมัติ ลองไปฟังอ่าเรื่องสอบจิตของอาจารย์นะ มันจะเป็นวิธีลัดที่ไปได้เร็ว
ค่ะ
มันจะได้ไม่ช้าค่ะ มันจะได้ไม่ค้างอยู่ในจุดตรงนั้นค่ะ
ค่ะ
แล้วส่วน
ค่ะได้ค่ะ
ฌานที่สามที่เราเป็นน่ะ เราเราตัวล็อกแข็งหรือยัง
เอ่อล็อกไปแล้วค่ะ
ค่ะ
คือเอ่อเข้าไปเคยเคยเข้าไปถึงว่าที่
ค่ะ
เหมือนเหมือนน่าจะน่าจะเคยน่าจะนะคะอาจารย์คิดว่าน่าได้สี่แล้วแต่ว่าพอเริ่มตั้งแต่อาการปวดหัวเนี่ยค่ะมันย้อนกลับมาหมดเลยค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็มาฝึกเหมือนสตาร์ทใหม่เลยค่ะหนึ่งสองสามสี่ใหม่ตอนนี้มันก็เลยทุกวันนี้ก็เหมือนว่าค้างอยู่ตรงนี้แหละค่ะอาจารย์
อ๋อ ค่ะ อ๋อ มันไม่ได้ค้างหรอกมัน
ค้างตรง
มันเกี่ยวกับ อ่า เรามีสัมผัสค่ะ ถ้าอาการแบบเนี้ย ถ้ามันเป็นปวดแล้วมีอะไรแบบนี้คือร่างเราเปิด พอร่างเราเปิดแล้วบางคนก็จะเบลอแล้วจำอะไรไม่ได้ แล้วก็จะลืมในส่วนต่างๆที่เหมือนตัวเองเคยฝึก คือไปฝึกเดินธาตุนะ เพราะว่าต้องปรับธาตุด้วย
ค่ะ
เพราะว่าธาตุมัน มันเปิดออกแล้วความจำแล้วก็การที่เคยฝึกมันอาจจะแบบ เขาเรียกว่าความเสถียรมันน้อยลงอ่ะ เขาเรียกจากเคยเสถียรที่แบบว่าเต็ม เต็มร้อย เสถียรมา พอร่างเปิดปั๊บมันดาวลงมาเหลืออาจจะเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเราต้องมา active ใหม่ให้มันไปได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมค่ะ อันนี้
เมื่อก่อนนี้เรารู้สึกว่าพอแบบนั่งปุ๊บแล้วก็เข้าปั๊บปั๊บ
พูด พูดมองให้เห็นภาพนะ ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะแต่ตอนนี้ช้าลงไป
ค่ะ ช้าช้าค่ะ เพราะร่างมันเปิด คือธาตุมันเปิดมันไม่เสถียร เขาเรียกการ การจูนมันไม่เสถียร เราต้องฝึกเดินธาตุปรับธาตุเหมือนที่อาจารย์แนะนำวันนี้คือปรับธาตุคือฝึกเรื่องลมแล้วก็กสิณไฟด้วย คือมันจะช่วยปรับ ปรับธาตุเรา แล้วก็ต้องไปเดินธาตุไล่ ไล่ธาตุด้วยนะให้มันมีพลัง เมื่อมันมีพลังคืนปั๊บ แล้วเราแผ่เมตตาบอกกล่าวระลึกสื่อที่มาสัมผัสเรา เพราะคนส่วนใหญ่ที่ปวดระหว่างหน้าผากก็จะมีองค์เทพใหญ่หรือเกี่ยวกับพญานาคสัมผัส
ค่ะ
เราต้องระลึกบอกกล่าวเขาเราจะได้เบานะ ค่ะ
ค่ะ
จะได้ไปเร็ว เพราะว่าเราก็มีสัมผัสพญานาคนี่ไงมันเลยมีอาการระหว่างหน้าผากเยอะ เราต้องแจ้งท่าน
ค่ะค่ะ
แล้วถ้าแจ้งท่านบอกกล่าวท่านปั๊บ แล้วฝึกเปิดปิดได้ ต่อไปไอ้สิ่งที่เราเคยได้มันจะเร็วกว่าเดิม มันจะเร็วมาก โดยจนแบบเราไม่คาดคิดว่าทำไมมันเข้าออกเร็วต่อติดได้เร็วแค่นึกปั๊บไปปั๊บอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปฝึกต่อเนื่องนะคะ